สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Channel Gadget DeeDee คือมีผู้ชมทางบ้านนะครับที่ใช้งาน Samsung Galaxy Tab S หก ถามผมมานะครับว่ามีวิธีการในการตั้งค่าอย่างไรไม่ให้โน้ตบางโน้ตในแอป Samsung Notes เนี่ยขึ้นโชว์นะครับคำตอบเบื้องต้นคือเราไม่สามารถจะตั้งค่าให้ไม่โชว์โน้ตบางโน้ตได้นะครับ แต่เราสามารถที่จะล็อกโน้ตบางโน้ตให้ไม่สามารถจะเปิดด้วยวิธีการปกติได้นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันว่าทำอย่างไร ตอนนี้ผมอยู่กับหน้าจอของ Samsung Galaxy Tab S หก นะครับ ผมเข้าไปที่แอป Samsung Notes ตอนนี้ผมอยู่ใน Category Data Scientist นะครับ ผมจะเลือกที่จะล็อกโน้ตที่ชื่อว่า Wind Direction นะครับ วิธีการก็เอานิ้วนะครับไปคลิกค้างไว้นะครับ จนขึ้นเป็นแบบนี้ขึ้นมา เขาจะขึ้นเป็นวงกลมขอบๆของโน้ตแต่ละตัวนะครับ เราก็เลือกโน้ตที่เราต้องการจะล็อกนะครับ สมมุติว่าผมเลือกที่ Wind Direction แล้ว พอเลือกปุ๊บจะเห็นด้านล่างนะครับ มีคำว่าล็อก ก็เลือกที่คำว่าล็อก พอล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ โน้ตที่เราเลือกที่จะล็อกเนี่ยก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ครับ จะไม่ขึ้นโชว์เนื้อหาของโน้ตที่เราจดไว้ แล้วก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายเหมือนกุญแจล็อกอยู่ด้านขวาแค่นี้เองนะครับ สมมติว่าผมจะล็อกโน้ตอื่นนะครับ เช่นเดียวกันก็กดค้างไว้แบบนี้จนขึ้นแบบนี้แล้วก็เลือกล็อก พอเลือกล็อกก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ จะไม่โชว์คอนเทนต์แล้วก็ขึ้นเป็นรูปกุญแจล็อกไว้ ถือว่าผมจะเลือกเปิดโน้ต Wind Direction ก็เอานิ้วมาเลือกอย่างนี้เลยนะครับ เลือกปุ๊บเขาจะให้ใส่ password ที่เราตั้งค่าไว้ หรือจะสแกนลายนิ้วมือก็ได้ ก็สแกนลายนิ้วมือไปแบบนี้ พอสแกนปุ๊บ ก็จะเปิดโน้ตขึ้นมาดูได้นะครับ สมมติว่าผมกลับมาหน้าโน้ตเหมือนเดิม ตอนนี้โน้ตยังถูกล็อกอยู่นะครับ วิธีการที่จะ unlock แบบถาวรทำเหมือนเดิมนะครับ เลือกเปิดโน้ตฉบับนี้ขึ้นมา ใส่ password หรือสแกนลายนิ้วมือนะครับปุ๊บ พอเปิดโน้ตขึ้นมาได้แล้วนะครับ ให้ไปเลือกที่รูปไข่ปลาสามจุดด้านบนนะครับ เลือกคำว่า unlock สแกนลายนิ้วมืออีกครั้งหนึ่ง ผมจะออกจากโน้ตไปที่ Category เห็นไหมครับ ตอนนี้โน้ตชื่อ Wind Direction เนี่ยไม่ล็อกแล้ว แล้วก็สามารถอ่านคอนเทนต์ย่อๆตรงนี้ได้นะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดโน้ตตัวนี้ สแกนลายนิ้วมือนะครับ ไปที่เครื่องหมายจุดสามจุดนะครับ เลือก Unlock สแกนลายนิ้วมืออีกครั้งหนึ่ง กลับมาหน้า Category เห็นไหมครับ ผม Unlock ได้แบบถาวรแล้ว แค่นี้เองนะครับ ในเรื่องของวิธีการล็อกโน้ตบางฉบับไม่ให้คนอื่นสามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์หรือมีคำถามโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ